ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนวันหยุดยาวสงกรานต์นะครับ นะครับสำหรับภาพรวมตลาดนะครับ เรามองว่าภาพตลาดเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงานะครับ โดยดัชนีแกว่งตัวนะครับในกรอบแคบนะครับ ด้วยปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางนะครับ Modified Stochastic เองเนี่ยให้สัญญาณซื้อได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ก็เข้าใกล้เขต Overbought นะครับแล้ว ส่วนเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ให้สัญญาณซื้อในเส้น ได้ใต้เส้น Zero Line นะครับ แนวโน้มระยะสั้นนะครับ อยู่ในลักษณะของ Sideway นะครับ โดยมอง Upside เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังคงให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะฮะ ถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด ส่วนแนวต้านเนี่ยเราให้ไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม จุดนะครับสำหรับหุ้น เด่นที่เราแนะนำนะครับ ตัวแรกก็คือตัว AAV นะครับ ราคาปิดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดศูนย์ห้า บาทนะครับ ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาจาก อี เอ็ม เอ ระยะสั้นนะครับ เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี คงความเป็น bullish นะครับ ด้วยการให้สัญญาณซื้อเหนือเส้น Zero Line ได้ต่อเนื่องนะครับ แนวโน้มดีนะครับ เราก็แนะนำให้เก็งกำไรตัว AAV นะครับ แนวรับเราให้ไว้ที่ หก บาทนะครับ แนวต้านเราให้ไว้ที่ หกจุดสองห้า นะครับ ถัดไปที่ หกจุดสี่ห้า บาทนะครับ คันล้อเราให้ไว้ที่ ห้าจุดแปดห้า บาทนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัว APURE นะครับเอ่อราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ บาทนะครับ ราคาปรับตัวขึ้นหลังพักฐานมานานหลายสัปดาห์นะครับ เครื่องมือตัวหลักๆนะครับ เริ่มชะลอการปรับค่าลงนะครับ น่าลุ้นในทางฟื้นตัวนะครับ เราก็แนะนำให้เก็งกำไรตัว APURE นะครับ แนวรับเราให้ไว้ที่ หนึ่งจุดสี่สอง บาทนะครับ แนวต้านเราให้ไว้ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งจุดห้าสาม บาท คันล้อเราให้ไว้ที่ หนึ่งจุดสามเก้า บาทนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ASIAN นะครับ ราคาปิดอยู่ที่ สี่จุดแปดสอง บาทนะครับแท่งเทียนยกตัวขึ้นนะครับ ต่อเนื่องจากแนวรับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะครับ เครื่องมือ Modified Stochastic นะครับ ก็เริ่มปรับค่าขึ้นได้แล้วนะครับ คาดได้เวลาฟื้นตัวนะครับ ก็แนะนำให้เก็งกำไรตัว ASIAN นะครับ แนวรับเราให้ไว้ที่ สี่จุดเจ็ดแปด บาทนะครับ แนวต้านเราให้ไว้ที่ สี่จุดเก้าหก นะครับ แล้วก็ถัดไปที่ ห้าจุดศูนย์ห้า บาทนะครับ คันลอสนะครับ เราให้ไว้ที่ สี่จุดหกหก บาทนะครับ ก็จบในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ